คุณม่อนครับ
อ่า พี่เด็กแนวนะคะ
ครับขออภัยวันนี้ช้านิดนึงเพราะว่าปฏิติดติดอีกรายการหนึ่งอยู่ก็เลย
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ช้าไปหน่อยครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็
ซี พี เอ็น เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่พี่ให้มาสุดยอดเลยนะ
ตัวไหนนะครับ
ซี พี เอ็น
อ๋อเซ็นทรัลพัฒนานะฮะ
อ่ะขอราคา confirm อีกครั้งหนึ่ง
นะครับ ตัว ซี พี เอ็น ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
หรือจะเอาตัว derivative
เอาทั้งสอง
เอาตัวแม่ละกันตัวแม่เพราะว่าเอาซี
ตัวแม่ตัวแม่ก่อนค่ะ
พี เอ็น โดย fundamental ที่ที่มองอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีอยู่ผมว่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องว่ามันจะเป็นยังไงให้กำหนดจุดไว้ว่าแต่ตลาดมันพลิกเราจะต้องคัดออกแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
จุดในการที่จะลดน้ำหนักออกไปจาก ซี พี เอ็น คือ สี่สิบห้า บาทครับ
โอ้โห
ถ้าไม่หลุดตรงนั้นก็ถือไปครับ
ถือไปเนาะ เพราะมันมี story เยอะ
ครับถ้าไม่หลุดตรงนั้นถือไป ครับใช่ครับเป็นหุ้นที่ค่อนข้างดีตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
วันนี้ให้พูดอีกตัวหนึ่งชื่อคล้ายๆกันนะที่มาให้หุ้นตัวนี้เพราะว่าผมกำลังมองว่าอนาคตบริษัทตัวนี้เนี่ย holding company ที่น่าสนใจนะครับแล้วมีบริษัทที่อยู่ในเครือเยอะแล้วตอนนี้เขาก็ไปเทคโอเวอร์บริษัทนู้นบริษัทนี้เยอะเลยทีเดียวคุณม่อน
ค่ะ
สงสัยจะมีเงินเยอะนะสงสัยจะมีเงินเยอะนะฮะแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งไปซื้อบริษัทเหล็กมาหนึ่งบริษัทแล้วก็เตรียมยาวบริษัทลูกเข้าตลาดด้วยโอ้แม่สินทรัพย์เยอะไปหมดเลยนะแต่ราคาหุ้นวิ่งช้าเกินไปหุ้นแบบนี้ผมว่าน่าเก็บนะครับแล้ว
ค่ะ
พี อี ถูกครับ พี อี ประมาณสักเก้าเท่าเองตัวนี้ก็คือเอาชื่อเต็มๆนะฮะ Capital Engineering ครับรู้ไหมฮะคือตัวอะไร
อืม
เซนครับ
อ๋อ <laughs> ชื่อเต็มไม่เคยได้ยิน
ชื่อเพราะไหมฮะ Capital Engineering
โอ้ชื่อจริงเขาชื่อเพราะนะคุณผู้ชม แต่ถ้าเซนนี่อ๋อ
C E N ใช่ครับ
เลย
C E N นะฮะ
ซี อี เอ็นอ่ะ
เพิ่งไป take บริษัทเหล็กมานะครับแล้วก็จะไป take บริษัทที่ทำธุรกิจเรื่องพลังงานด้วยและกำลังจะเอาบริษัทลูกระยองวายเข้านะครับเขามีสินทรัพย์ซ่อนเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเอื้อวิทยาระยองวายและบริษัทเอเนเซลที่เป็นบริษัทลูกก็จะเข้าตลาดด้วยเหมือนกันจะมีอีกสองบริษัทอย่างน้อยเข้าตลาดนะฮะเพราะหุ้นตัวนี้เนี่ยผมเคยประเมิน asset ของเขาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกบาทนะคุณม่อน
อืม
asset ของเขาไม่ต่ำนะครับแต่ว่านักลงทุนต้องต้องกล้าถือนิดนึงนะครับหุ้นตัวนี้ถ้าผมคิดว่าราคาตรงนี้เนี่ยฟอร์มของกราฟเนี่ยตั้งลำมาแล้วตั้งลำมาแล้ววันตรงนี้แถวเนี้ยผมว่าน่าซื้อถ้าจะเล่นเก็งกำไรนะครับก็มีมุกในการเก็งกำไรด้วย
ค่ะ
ในแถวนี้ไปแนวต้านสั้นของเขาจะอยู่ตรงนี้ครับสี่บาทยี่สิบสี่เป็นแนวต้านสั้น
ค่ะ
ฮะซื้อตรงนี้ไปแนว cut loss เป็นยังไงนะครับเกิดซื้อไปแล้วเนี่ยแหมมันไม่ happy เลยนะ
อืม
ถ้าหลุดสามบาทเก้าสิบแปด สามบาทเก้าสิบหกแล้วกันนะฮะเลิกครับ
อืมค่ะค่ะ
มีจุดในการ cut มีจุดในการทำกำไรระยะสั้นครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับส่วนคนที่ติดตาม derivative warrant
สิบ อืม ใ ช่ค่ะ
พรุ่งนี้เรามาดูกันเพราะว่าเราต้องมาลุ้นเรื่องอเมริกาด้วย
อ๋อค่ะเผื่อได้จังหวะเด็ดๆตอนสี่โมงเนาะพี่นะอืม
พรุ่งนี้เช้าเรามาเจอกัน ครับได้ครับ
ค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ฝาก ซี อี เอ็น ครับเซ็นหนึ่งตัว
ค่ะ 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 ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สำหรับท่านที่เล่นเทคนิคเป็น